หลวงพ่อแดง ธมฺมปญฺโญ วัดใหญ่อินทาราม อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ท่านถือเป็นอาจารย์ใหญ่ของเมืองชลในยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย อีกรูปหนึ่ง ท่านกำเนิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบ ที่เมืองพระตะบอง ประเทศกัมพูชา ท่านได้เข้าเรียนหนังสือขอมที่สำนักวัดนรา และได้อุปสมบท โดยมีพระธรรมวงศาจารย์คง เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ศึกษาพระปริยัติธรรม พระกรรมฐาน วิปัสสนาธุระ และออกเดินธุดงค์อยู่หลายพรรษา พระอาจารย์ที่สอนธุดงควัตรให้แก่ท่านคือ พระอาจารย์ด่วน ซึ่งมีวิชาไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถาขลังมาก เป็นที่เคารพนับถือของชาวกัมพูชาอย่างมาก หลวงพ่อแดงท่านได้เดินธุดงค์เข้ามาสู่ประเทศไทย จนถึงตำบลบางปลาสร้อยจังหวัดชลบุรี และได้พักอยู่ที่นี่หลายวัน ทายกทายิกาวัดใหญ่อินทาราม เห็นจริยวัตรของท่านก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้อาราธนาให้ท่านจำพรรษา ครั้นเมื่อหลวงพ่อช้างเจ้าอาวาสในสมัยนั้นได้มรณภาพลง ทางคณะสงฆ์จึงได้แต่งตั้งให้หลวงพ่อแดงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ท่านได้พัฒนาวัดจนเจริญรุ่งเรืองเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านอย่างยิ่ง ด้านคุณวิเศษชาวบ้านเชื่อกันว่า หลวงพ่อท่านเป็นพระซึ่งทรงอภิญญาสมาบัติ รู้แจ้งเห็นจริงด้วยญาณ เป็นที่ทราบกันดีว่า หลวงพ่อท่านให้หวยแม่นมาก มีคนไปขอตัวเลขจากท่านมาแทง ร่ำรวยกันนักต่อนัก เชื่อกันว่าท่านสำเร็จวิชาโสรสการใบ้หวย ท่านไม่ได้ต้องการส่งเสริมให้คนเล่นหวย แต่ท่านต้องการให้หวยหมดไปต่างหาก ให้คนถูกหวยเยอะ เจ้ามือก็ถูกกินทุกงวด จนไม่มีใครกล้าเป็นเจ้ามือ และน้ำมนต์ของท่านก็วิเศษนัก ใช้ได้สารพัด ใครเจ็บไข้ได้ป่วยมาให้ท่านรดน้ำมนต์ให้ก็หาย ใครดวงตกมารดน้ำมนต์ก็ดีขึ้น คนถูกผีเข้าโดนน้ำมนต์ของท่านเข้าไป ผีกระเจิงออกทันที แม้กระทั่งหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่า ก็ได้มาขอถ่ายทอดวิชาการทำน้ำมนต์จากท่าน และหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ในยุคเดียวกัน ก็ให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อแดงมาก และมักไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้านพุทธาคมรูปหนึ่ง เป็นพระเถระผู้ทรงคุณทางสมถะ มีวาจาสิทธิ์ เป็นที่เคารพยำเกรงของเหล่าศิษยานุศิษย์ ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้อยู่รุ่นหนึ่งในปี สอ พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เพื่อสมนาคุณแก่ผู้ที่ร่วมมือร่วมใจทำบุญทอดกฐินกับท่าน โดยท่านพร้อมด้วยอุบาสกอุบาสิกาและลูกศิษย์หลายร้อยคน ในสมัยนั้นถือว่ายิ่งใหญ่มาก ได้จัดทอดกฐินที่วัดกำแพง เมืองพระตะบอง ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดและเป็นวัดที่ท่านอุปสมบท และวัตถุมงคลรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวเท่านั้นที่ท่านสร้าง พุทธคุณสูงและมีประสบการณ์มากมาย ชาวเมืองชลต่างหวงแหนกันมาก ปัจจุบันหายากด้วยเช่นกัน ท่านมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สิริอายุ แปดสิบ ปี พรรษา หกสิบ ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระแท้ ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ